กระเป๋าไป
เล่นมาบอกเลขกระเป๋า
494ครับ
ได้
40,000ใช่ไหม
ถ้าแกไม่จ่ายแกโดนล่าแน่
ใช่ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราได้มา 20,000
มา โอเคนะครับคนดูวันนี้เรา
ขออนุญาตได้อีโมสองนะ
ก็จะมาเดิมพันกับวิโรจน์นะครับคนดังใน TikTok นะครับตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่แล้วเขาไม่รู้นะครับว่าผมเป็น เด็กอ้องนะครับที่นั่งอัดคลิปเขาอยู่นะครับตอนนี้ พวกผมก็ทีมงานผมพร้อมละ เรามาดูกันว่าสว่างจ้าจะไหวกับเราหรือเปล่า เอาวะ
เฮ้ยเขา
โอ้โหเฮียแล้วไงไอสัตว์เอ้ยกูตีเพื่อนล้ม
พี่ตีให้
โอ้โหไอสัตว์ เฮียแล้วไง
อินละ20,000ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่นะครับพี่ไม่ใช่วิน
เราชนะเราชนะเหรอ
ยายวิโรจน์
พี่ผมไม่ได้บอกว่าหนึ่งวินพี่
เราคนเดียวเก็บสอง
จริงเหรอดิ
ผมบอกเป็นเซต
ได้กี่วินอ่ะ
ใช่
เซตเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะมา
ละ20,000
เซตละกี่วิน
สามวิน
สามวินโอเคมาอีกสองวินมา
มา ฮัลโหลเพื่อนตั้งใจเล่นหน่อยดิอายเขาไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งใจไงพี่
อายไม้ข้าก่อน
โอเคมาพี่ขอโทษที่ตีหัวแตกสามคน โอเคนะครับตอนนี้เหมือนเขาแบบว่าเขากำลังแลกบัตรวอร์โซนเนี่ยนะครับตอนนี้ เราก็ รอนานมากก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เขาเล่นเลยแล้วกันคนดู
เข้ามาแล้ว
เขามาแล้ว เขามาพอดีเลย โอ้โหเฮีย
ยายพอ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 
โอ้โหกูเพ
พอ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 
โอ้โห ไอ้สัตว์หูแทบแตกไอ้เหี้ย หูจะระเบิดโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไงไอ้เหี้ยเอ้ย 2-0 แล้วเนี่ย
ทำไมเราตายไวจังวะพี่
เป็นเรื่องแล้ว
เขาเล่นไม้วอร์โซนหรือไม้อะไรอ่ะ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เขาเล่นไม้ตีอย่างนี้ไม่ใช่ไม้วอร์โซนไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
พี่เปิดสิพี่
ได้เดี๋ยวกูเปิดเอง อุ้ยไอ้เชี่ยน้องพี่ขอโทษ
ได้พอ
อันชูไม่ทัน ฉันลืมพันยาดิสู้ๆเล่นเอาเลยเล่น
อย่า
เล่นอะไรเล่น
ตายไอ้เหี้ย
เล่น
ไอ้เหี้ยตอน
เย้ เล่นสู้มันเล่น เล่นเล่น
เฮ้ยกูชนะวีโรดไอ้เหี้ย บ้าว่ะไอ้สัส หวานเจี๊ยบโอเยว ตายหนึ่ง
สู้สู้เล่นดิดสู้สู้
ปล่อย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 
ดิดดิดเอาดิดเอามันดิดเอามันเอามันบักหัวม่วงบักหัวม่วงเรียบร้อยดิดดิดจัดการดิด เลดเลดไอ้เลด เลดจัดการเลดเอา
ขอโทษนะคอมกาก
เลด เอา
อยู่ดีมันบุ๊บมา
เล ดดิดสู้สู้ดิด ดิด
มาดิไอสัตว์ดีตาย <laughs> หวานเจี๊ยบโมเยว
มึงเดี๋ยวมึงเจอ ไอ้หัวม่วงเถอะ
หวานเจี๊ยบโมเยว
ผมเล่นไม้ใช่ไหม
โดนกู เดี๋ยววันนี้ครับ
สองสองแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่2-2แล้วน้อง
โอเค
บอกเลยวันนี้แหละ โคนอสจะมาตบวิโรจน์ตบโชว์
ทำไมอ่ะ
โดนกู ที่ใครเขาบีบแต่เลยวะเฮ้ยโคตรเหลือนอ่ะ ฝากพี่กลินดูแลเฮียนี่ด้วยครับเรือนชิบหายเลยใครไม่รู้เนี่ย
ส่งไหมส่งไหมส่งไหม
มาเลยมาเลย เอาแล้วสามวินโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่สามวินอะมา เลย อุ้ยเชี่ยแก๊งเข้ามาเยอะว่ะไอ้สัส
ยาย
ตายอีกสองโกโบเคล ไอ้เหี้ย กูว่าเขาเป็นบ้าเป็นบอหน้าสตรีม กูว่าเขาเป็นบ้าเป็นบอหน้า stream ได้เลยวะไอ้สัส พี่ครับครบ
ดีๆหน่อย
เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
แล้วครับเล่นต่อไหมพี่อีกตาหนึ่ง
เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เสมอเหรอเสมอเหรอ
7750 750
เสมอเหรอเมื่อกี้อะ
ชนะครับผมได้สาม
เสมอสิ
ยายจะตีคอยเฮ็ดหยังวะ
พี่ พี่
มา
เลือดผิด
มาอีกตาเอา40,000เลยก็ได้พี่ สามสามวิน40,000ป่ะมาเดี๋ยว
มาเดี๋ยวมา มา
เอาหน่อยเว้ยขอยัดตบวิโรจน์
สายฟ้าลูก
สายเงินวิโรจน์ชอนะครับไอ้เหี้ยวันนี้ผมไม่มีของนะ
นะแป๊บนะ
แล้วตอนนี้เขา stream อยู่ด้วยนะครับไอ้เหี้ยแต่ ping กูเยอะมากเลยอะช่างแม่งแล้วกันกูปิดตรงนี้ไป คงไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเพื่อนฟังกูนะวันนี้กูบอกเลยได้ไม่ต่ำกว่า 1M
โอ้โห
กูตบคา stream เนี่ยกูไม่สน ไอสัตว์หลอดกูจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรลีดาที่หาย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูตายเหี้ย
พอยายพอพอพอยายพอยายพอ
สวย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 
ทำไมไม่พันยา
ฉันไปโดนอะไรใคร
สวยเพื่อนสวยสวยสวยเพื่อน
ดิดเอามันดิดเอามันดิดดิดอ่ะดิด
เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าแพ้นะเพื่อนไม่อย่าแพ้นะเพื่อน
ไอ้ดิดสู้มันดิดเอามันดิดเออ ดิดต้องชนะ
ไอ้เหี้ย
ดิดต้องชนะรอบนี้ดิดไม่ได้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 
ไอ้สัส
สวยสวย
เฮ้ยมึงชนทำไมวะไอ้เหี้ยอย่างเลื้อนเลยโคตรเลื้อนใช่ไหมครับพี่
เป็นไนี่มึงขับรถเหี้ยอย่างเขาเมื่อไอ้สัส
สวยสวยสวยครับพี่สวยครับ
ไป
โคตรเลื้อนเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดิมพันอยู่เดิมพันอยู่
โคตรเลื้อนอ่ะ
เลื้อนขนาดนี้เข้าประเทศมาได้ไงครับเนี่ย
มันเลื่อยมาตอนนั้นมันเลื่อยเขา
จริงพี่ เออรู้เดี๋ยวผม
นี่นับไหมอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
นับดี1-0แล้วเราโดนมาต่อเลย
แยกเขา
เกือบนะ
เล็ดเล็ดพอ
1-1 1-1ไอ้ปะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1ว่ะวัยรุ่น หลอดอาหารจะหมดว่ะคนดูก็น่าจะเล่นได้อีกสักสองตาสามตา น่าจะไม่ไหว เข้าเขาแล้ว
กี้มีคนใส่กรอบปะครับ
ไม่มีครับไม่มี
พอดีแทงไปแล้วมันไม่ตาย3 ทีเมื่อกี้
ผมเล่นโนก่อ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมไปซื้อเพนก่อนครับฮัลโหลเพื่อนไปซื้อเพนก่อนบอกเขาเลย ฮัลโหลมีคนใส่กรอบไหมเนี่ยผมไม่ได้ใส่กรอบนะผมอ่านคลิปอยู่เดี๋ยวให้เขามาดูคลิปใน YouTube ของผม ไป เอาเลยเอาเลย
ไม่ว่างไม่ว่าง
น้ำมาดิ มา1 2 3
ระว่างจ้าไป
เล่เล่ เล่ เล่ เล่พอก่อนอย่าเพิ่งอย่ามานะเข้าเล่เล่หยุดเล่หยุด เล่หยุดเล่หยุด
ฮะ
เล่ได้ยินไหม
ไอ้มานะไม่ได้เล่นผมเล่นอยู่เนี่ย
ไม่ยายมานะเข้าไปแทงแล้วเมื่อกี้
เอาเขาอีโมไปแล้วคนนึงอ่ะพี่
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รอบนี้อุตส่าห์ฉันตึงอ่ะ รอบนี้ฉันอุตส่าห์ตึงโอ๊ย
เมื่อกี้เขามี4 คน
ผมโดนโถมอ่ะพี่ใจเย็นสิ
เอาสายฟ้าหนูเป็น
ปะเอาเลยได้อยู่
วิโรจน์เหลือคนเดียว อุ้ย
ปิ้วปิ้ว
ไอ้ใครอ่ะ
อยู่ไกลเกินไม่สามารถเกิดได้วะสันอ๋อกดผิด
เมื่อกี้เราชนะปะ
ไม่เมื่อกี้เรา
โอ้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เอาเลย แพ้นะครับ โหลเพื่อนสู้ไหม
ปากหลามขอโคตรแรงอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยกูก็งงกูโดนทีเดียวเลือดกูเหลือครึ่งหลอดเลย
รออะไร
ไอ้สัส
ให้เขาเล่นของวอร์โซนไหม่ล่ะเราไม่สู้เขา
รอเหี้ยเอ้ยเรามีฝีมือเลยอย่าไปกลัว
ถูก
เดี๋ยวอีกตาหนึ่งกูเล่นแม่ง200,000มาเอามาแบ่งกัน
จึ๊กวะน่ะ
เออ
นะ
เอาดิ
ยาย ตาย
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
มีดแม่งโคตรแรงคนดู มีดแม่งโคตรแรงคนดู มีดแม่งโคตรแรงอ่ะ2-2เลย อีกรอบเดียวพี่เขาแทงผมทีเดียวเลือดผมเหลือครึ่งหลอดอ่ะพี่สาว
ไม่มันฉลามมัน damage เหมือนข้างนอกเลย
ใช่มันเป็นปกติปกติปกติ
ใช่เลยมันฉลามมันปกติเลย
ใช่เหรอพี่พวกผมโดนแทงคนละ2 ทีเองนะ
ไม้ประมูลอ่ะ
เมื่อกี้เราโดนฟาดทีเดียวเราก็ตายเหมือนกัน
ไม้ประมูลคือราคา
กราฟิกคิดถึงเจเหรอ
ไม้ประมูลใช่ไหมก็คือไม้ที่ damage เท่าไม้เบสเหมือนเดิมแค่มัน30วันและราคามันถูกกว่าตีเองไง
โอเค
ฉันเดิมพันฉันเดิมพันอยู่
โอเคโอเคโอเค
เดิมพัน 8M แต่ซื้อประมาณเดือนละ 2M เอง
โอเคโอเคโอเค
เอาไหมเอาไหม
พูดอะไรวะพี่
ไอ้เหี้ย พูดเหี้ยอะไรไม่รู้ที่รู้ๆแม่งแทงกู2ทีตาย
พูดคุยกับพี่นั่นไม่ได้สาระอะไรเลย
เหี้ยกูละงง ไม่มีสาระ
รอบนี้40,000
แม่งไม่มีหรอกสาระมีแต่สาหร่ายที่อยู่ในเซเว่น โอ้ยเหี้ยกูแพ้เหรอ โคตรโหดอ่ะ
บอกเลขกระเป๋า
มาพี่
494ครับ494ครับ
กระเป๋าไปเลสบอกเลขกระเป๋าไป
เลขกระเป๋าเลขกระเป๋า
494ครับ
ได้ได้ได้
40,000ใช่ไหม
ถ้าแกไม่จ่ายแกโดนล่าแน่
ใช่ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราได้มา20,000
มามามา
เอ๊
มาพี่ผม
ละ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 
มาผมขออีกตาเอา150,000 5 win
ไม่เอาโอ้ไม่เอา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 
ตัวอะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ
พี่โรดไปเราต้องไป
ไม่เอา
โอ้
ทำอีกนะพี่
เออมีงานนะมีงานต่อเอ้ยเอ้ย
เอาเร็ว
เดี๋ยว
ไปทำงานโบสถ์ยังอ่ะโบสถ์
พร้อม ถ้าพร้อมแล้วค่อยโทรมาถ้าพร้อมแล้วค่อยโทรมา
เนี่ยพี่
เราต้องไปโบสถ์
โบสถ์โบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์
150,000 เนี่ยพี่
เดี๋ยวฉันมีงานวันนี้ฉันมีงาน
ไปโบสถ์
โอ้โห
เลสเอาเบอร์ให้เขาดิ
โอเคพี่โอเค
355816ครับ
ถ้าพร้อมแล้วโทรมา
อ้าวพี่
ยังไงยังไง
เสียงดูหวานขึ้นจังเลยไปทำอะไรมาจ๊ะ
จ้าบ้า ไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็น
โอ
อุ้ย้
ยร้านกูเป็นยังวะ
ร้านกูคือเหมือนเดี๋ยวเฮ้ยมือนี้
ไอ้สัส
ลูก
ลูก ไฟฟ้าเป็นไรมานี้สิ เจอแม่สั่งสอนนะมึง
ไปพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปดูอันนี่พี่ดิฟพี่โรดมาพี่
ไปไหนไปไหนไปไหนรถอยู่ไหน อุ้มมาร้านลูก
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งแพ้ว่ะไอ้เหี้ยช่างแม่ง
อุ้มมาลูกอุ้มมาเต่าได้ด้วยเฮ้ย
โอเคครับไอ้เหี้ยวันนี้ก็ตบสตรีมเมอร์หัวล้อได้นิดนึง แล้วก็เป็นบ้าเป็นบอ หมายถึงพวกกูเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอเนี่ยไอ้เหี้ยแพ้เขาเนี่ยเสียจัดไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้เขา โอเคครับก็ผมไปละถ้าใครชอบก็ กดติดตามด้วยเดี๋ยวไปหาปั่นสตรีมเมอร์อีก
ไหวไหมคะ
เจอกัน